ตัดไฟฟ้าไม่ให้ส่งไป
แน่นอนครับต้องทั้งไฟทั้งสื่อสารต้องทำทั้งคู่ครับ
แต่คุณอนุทินบอกว่ายังดำเนินการไม่ได้เนื่องจากเขาเป็นสัญญาที่ถูกต้องเนี่ยค่ะเราจะทำยังไง
ต้องทำสัญญาที่ถูกต้องก็สัญญายกเลิกได้ถ้าสัญญานั้นถูกนำไปใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
สองจุดที่แถวแถวสะพานมิตรภาพไทยลาวที่เข้าสู่เมียวดีนะฮะตรงนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้ตัดอะไรเพราะถือว่ายังมีการใช้ไฟปกติชาวบ้านใช้มีศูนย์เด็กศูนย์พยาบาลอะไรต่างๆอันนี้เราก็ไม่ได้ตัดเพราะไม่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับอีกส่วนหนึ่งคือที่แม่ฮ่องสอนก็ยังเป็นจุดเล็กๆก็เราก็ยังจ่ายไฟใช้กับชาวบ้านต่างๆพอปกติจุดที่มีปัญหาคือที่อำเภอแม่ละมาดกับอำเภอแม่สอดเมื่อมิถุนายนปี 66 เราก็ได้ตัดไฟไปเรียบร้อยแล้วประเด็นที่ผมได้สั่งการไปอีกก็คือว่าก็ถ้าพบว่าอย่างนี้แล้วมีการสั่งการแล้วถ้าใครยังไปดำเนินการตัดให้ไฟเขาหรืออะไรเขาก็ต้องถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมีความผิดตั้งแต่มิถุนาเนี่ยเราตัดไฟหมดแล้วแล้วก็ในเรื่องของจานอินเทอร์เน็ตต่างๆเราก็รื้อหมดแล้ว
นายกเศรษฐา มติคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลเศรษฐาปีที่แล้ว สั่งแล้วนะ ใช้คำว่าจึงขอให้กระทรวงมหาดไทยวงเล็บ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วนภูมิภาค
เร่งประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อดำเนินการระงับการให้บริการสาธารณูปโภคข้ามพรมแดน
เอ๊ะหรือจะตีความ เขาก็ประสานไปถามไง
ค่ะแต่ไม่มีใครตอบมา
เก้าอี้นั้นมีนั้นหัวรองคอ
สนับสนุนคลิปโดยเก้าอี้ V15 มาตรฐานคุณภาพจากโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์
ไม่หล่นหาย
ของแท้ต้องโมเดิร์น
ผมถูกสั่งให้ขาย เมื่อผมก็ขาย เมื่อผมถูกสั่งให้หยุดผมก็จะหยุดก็สั่งมาสินะครับสั่งมาให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง
ท่านผู้นำบอกว่ากระทรวงมหาดไทยก็เป็นหน่วยงานความมั่นคงก็ชงเรื่องตัดไฟได้เหมือนกันนะครับ
ผมชงไปแล้วไง
เราได้คุยกัน
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำจดหมายไปแล้วยังไม่ได้รับคำตอบ ตอนนี้คำตอบคือสายลม
ส่งเรื่องไปนานหรือยัง
ท่านนายกท่านยังไม่สั่งผมเลยแล้วผมจะไปทำตามคนอื่นได้ยังไง
ที่ตัดไม่ได้เพราะเจอตอใช่ไหม นะครับมันไปทำลายผลประโยชน์ของคนอื่นใช่ไหมมันเป็นแบบนี้อย่ามาอ้างว่าชาวบ้านอะไรนะครับเราเองก็ได้รับเสียงมาเหมือนกันว่าชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้ไฟอะไรขนาดนั้นนะติดบ้างดับบ้างด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงเนี่ยที่มันใช้กันเยอะมากที่สุดเนี่ย ก็คือเนี่ยแหละพวกคาสิโนเมียวดีคอมเพล็กซ์เป็นของตำรวจนายหนึ่งนะฮะ ยศพลตำรวจตรี